วันที่ 4 เมษายน 2566 นางสาวพมรินทร์ โชคสุทินสกุล รักษาการปศุสัตว์อำเภอละอุ่น เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ โดยมีนายณรงค์ชัย สกุลอ่อน นายอำเภอละอุ่นเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมอำเภอละอุ่น อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง วันที่ 10 เมษายน 2566 นายจักรพงษ์ มนติวัฒน์ รักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอกระบุรี มอบหมายให้นายธีรเทพ ชัยวิสุทธิ์ เจ้าพนักงานสัตวบาลสำนักงานปศุสัตว์อำเภอกระบุรี ลงพื้นที่ผสมเทียมโคให้เกษตรกร 3 ราย ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง วันที่ 10 เมษายน 2566 นายจักรพงษ์ มนติวัฒน์ หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ เข้าร่วมงานที่กองบังคับการกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 25 ค่ายรัตนรังสรรค์ โดยพลโทสารติ สกุลตนาค แม่ทัพภาค 4 เป็นประธานในพิธี วันคล้ายวันสถาปนาหน่วยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 25 ครบรอบปีที่ 43 โดยมีนายสักกะ กปิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เข้าร่วมในพิธีดังกล่าว การจัดงาน วันที่ 16 เมษายน 2566 นายจักรพงษ์ มนติวัฒน์ รักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอกระบุรี มอบหมายให้นายธีรเทพ ชัยวิสุทธิ์ เจ้าพนักงานสัตวบาลสำนักงานปศุสัตว์อำเภอกระบุรี ลงพื้นที่ผสมเทียมโคให้เกษตรกร 1 ราย และในวันที่ 5 เมษายน ลงพื้นที่ผสมเทียมโคให้เกษตรกร 4 ราย ในพื้นที่อำเภอกระบุรี วันที่ 18 เมษายน 2566 นายจักรพงษ์ มนติวัฒน์ รักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอกระบุรี ได้เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนกันระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ผ่านระบบทางไกลออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมอำเภอกระบุรี ที่ว่าการอำเภอกระบุรี วันที่ 18 เมษายน 2566 นายพงศักดิ์ คุณพวงศ์ ปศุสัตว์อำเภอสุขสำราญ รักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอกะเปอร์ ได้เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนกันระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่าง วันที่ 21 เมษายน 2566 นายอนุรักษ์ ถาบุตร ปศุสัตว์จังหวัดระนอง บูรณาการร่วมกับเทศบาลเมืองระนอง และประชาชนจิตอาสา ผ่าตัดทำหมันสุนัขจร และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ณ ศาลากลางจังหวัดระนองหลังเก่า ตำบลเขานิเวศน์ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง วันที่ 19 และ 20 เมษายน 2566 นางสาวภมรินทร์ โชคสุทินสกุล หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ นำนางสาวประเทืองทิพย์เสือเอก นักวิชาการสัตวบาลชำนาญการพิเศษ พร้อมคณะ จากกองส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ ติดตามนิเทศและประเมินผลโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.พร้อมทั้งร่วมมอบป้ายสพก.ปี 2566 และป้ายองค์ความรู้ของศูนย์ ณ สพก.เครือข่ายปศุสัตว์ นางสมจิตสุขทอง ตำบลมะมุ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง สพก.เครือข่ายปศุสัตว์ นายสมพร เนตรมณี ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง และสพก.เครือข่ายปศุสัตว์ นายถาวรชนสุด ตำบลบางนอน อำเภอเมือง วันที่ 24 เมษายน 2566 นายอนุรักษ์ถาบุตร ปศุสัตว์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยนางสาวจินตนาตันเวชศิลป์ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ และนางสาวพิมชนกไซงาม เจ้าพนักงานสัตวบาล ปฏิบัติงาน นายอักษรศิลป์แปะดำ นักวิชาการสัตวบาล และนายสุรชัยธรรมทอง เจ้าพนักงานสัตวบาล กลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ลงพื้นที่ตรวจสอบประสิทธิภาพและปริมาณการผลิตอาหารสัตว์ เพื่อประกอบการพิจารณาต่ออายุใบอนุญาตการผลิตอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ และเก็บตัวอย่างปลาป่นส่งตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ ณ บริษัท วันที่ 24 เมษายน 2566 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านห้วยหลุง ตำบลปากจั่น อำเภอกระบุรี เพื่อดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารวิสาหกิจชุดใหม่ และแจ้งเรื่องการชำระหนี้ แจ้งหนี้คงค้างทั้งหมดของกลุ่มที่ได้ปรับโครงสร้างหนี้กับธกส.และโครงการโคเนื้อสร้างอาชีพระยะ 2 ได้มีเจ้าหน้าที่ธกส.อำเภอกระบุรี เข้าร่วมประชุมและพิจารณารายงานการประชุมดังกล่าวด้วย วันที่ 25 เมษายน 2566 นายอนุรักษ์ถาบุตรปศุสัตว์จังหวัดระนอง บูรณาการร่วมกับอบต.ปากจั่น ออกหน่วยบริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า โดยมีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงมารับบริการผ่าตัดทำหมันสุนัขจำนวน 7 ตัว แมวจำนวน 22 ตัว รวมทั้งหมด 29 ตัว และมีบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ณ ศาลากลางอเนกประสงค์หนองใหญ่ ตำบลปากจั่น อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง วันที่ 15 เมษายน 2566 นายอนุรักษ์ ถาบุตร ปศุสัตว์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยนายจักรพงษ์ มนติวัฒน์ หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ เข้าร่วมพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ หอประชุมคอซูเจียง ศูนย์ราชการจังหวัดระนอง โดยมีนายสักกะ กปิลกาญจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายบุญชัย สมใจ นายราชัน มีน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เข้าร่วมในงานพระราชพิธีถวายราชสักการะ และถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อชาติ